สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มันมีหลายวิธีนะครับที่ทำให้องค์กรแสงทองเจริญเติบโตนะ หลายวิธีเนี่ยคือเหมือนกับเป็นคำที่แอดดิว ใส่ลงไปแล้วกัน ใส่ลงไปเพื่ออยากเห็นศิลปิน ลูกน้องทุกคนนะครับ คนที่คอย support ช่วยเหลือแล้วก็ตัว ของแพรวพราวแล้วก็ซันวงศธร มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องอื่นใดๆต่างๆนะครับที่มัน ถาโถมเข้ามาหาเรานะ อันนี้ก็อยากจะ บอกเลย อยากจะพูดเลยนะว่า วิธีความสำเร็จเนี่ย นะครับไม่ยาก วิธีความสำเร็จทั่วไปนะครับคือเราต้อง มีความจริงใจนะ อ่ะเรื่องของแพรวพราวซันก่อน มีกระทู้นะครับกระทู้ตั้งว่า แพรวพราวทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ ทำเลียนแบบฝั่งนู้นก๊อปปี้ฝั่งนู้น นะแต่ก็โดนฝั่งนู้น ล่อไปแดก นะครับ โดนฝั่งนู้นจัดการหมด สกัดดาวรุ่งคือฝั่งนู้นเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของความไว นะ ฉะนั้นเนี่ยทีมงานศิลปินต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ มันไม่ได้เป็นการแข่งขันกันนะแต่เราไม่ได้ปั่นแข่งกับใครไงเราไม่ได้แกล้งใครไม่ได้ปั่นใคร เพราะเราก็เป็นหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงนะครับ คนดูคนน้อย มันไม่ได้อยู่กับที่กระแสฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นดีกว่าคนดูเขาจะชอบความนิ่ง อันนี้คือ ความลับนะ ความลับที่ไม่ลับ ถ้า นะครับฟังแอดดิวพูดเนาะ ด้วยความจริงใจเลยนะ อย่า fierce ครับ แพรวพราวห้าม fierce เด็ดขาด อย่า fierce อย่าต่อปากต่อคำ อย่าโพสต์แขวะอีกฝ่าย อยู่นิ่งๆต่างคนต่างอยู่แบบไม่ต้องพูดถึงอีกฝ่ายเลย แล้วก็คอยที่จะห้าม FC เนี่ย ไม่ต้องไปโจมตีอีกฝ่ายห้ามแบบจริงใจนะห้ามแบบดีๆอ่ะ คือเลือกที่จะจริงใจกับ FC มากกว่าคนที่เราคิดว่าเป็นศัตรูเพราะศัตรูเนี่ย ถ้าเกิดว่าดีมากๆแล้วดีได้จริงๆเนี่ย หรือถ้าเขาไม่เหลือใครเนี่ยศัตรูที่ดีก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีได้ ศัตรูที่ดีก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีได้ถูกไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือศัตรูก็ยังมีบริวารอยู่ นั่นหมายความว่า ก็สามารถที่จะลอบกัดได้ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้หญิง นะครับที่มีคุณภาพเราแบกองค์กรเราแบกชื่อเสียงของเราไม่ให้ drop ลงแสงทองเนี่ยคือเป็นชื่อที่หลายคนจดจำแล้วนะครับแพรวพราวแสงทองเวทีหมอลำซิ่งตอนนี้ก็ปะทะลิเก ลำซิ่งน้องซันวงศธรทุกคนรู้จักทุกคนเห็นความสามารถทุกคนเห็นหน้าเห็นตาหมดทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องซันจะไม่เก่งเลยไม่ใช่นะครับ ขนาดทีมของผู้ใหญ่บ้านไอ้ดูยังบอกว่าเขาเป็นคนหัวไวเขาเป็นคนเก่งเลยทำไมเราจะว่าน้องซันเก่งไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นข้างใครหรืออยู่กับใครหรือฉันต้องอยู่กับแพรวๆตลอดชีวิตหรือฉันก็ต้องไปอยู่กับบิ๊กตลอดชีวิตมันไม่ใช่ครับเราอยู่ตรงกลางและคำว่าตรงกลางเนี่ยมันคือการไกล่เกลี่ยมันคือการพูดเพื่อที่จะให้ทุกคนมีสำนึกข้างใน อ่ะไม่เป็นไรครับซันพัฒนาได้พัฒนาไป อย่าก่อกบฏให้เกิดความเครียดหรือการด่ากันเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะว่าถ้าคุณด่าฝั่งนู้นปุ๊บฝั่งนู้นไม่ดีรอฝั่งนู้นโอ้โหด่าสุดยอดแล้วก็ มีพงมีเพจอย่างเงี้ยเยอะกว่าของเราเยอะกว่าของแพรวๆกับซันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่แอดดิวบอกเนาะขั้นต้นก็คือ ห้ามนะครับไปโจมตีอีกฝ่ายคือตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยก็ได้2คนน่ะแพรวๆกับซันตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย ห้าม FC ที่รักหนูจริงๆนะครับขอร้องอย่าไปหาเรื่องหรืออย่าไปวุ่นวายกับเขาเข้าใจว่า เราโดนกระทำเข้าใจว่า FC โดนหนักไม่ใช่น้อยเขามาด่าพ่อหนูก่อนด่าแม่หนูก่อนมาว่าหนูก่อนอะไรเงี้ยอ่ะผมพอเข้าใจ แต่ถ้าเกิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมล่ะ ไม่ใช่แบบส่วนตนนะครับส่วนตนอาจจะโดนด่าคนเดียวแต่ส่วนรวมเขาด่าทั้งองค์กรเลยอะ เราต้องนิ่ง เหมือนหมาบ้าเนี่ยมันกัดแล้วอะนะครับ เราก็ต้องไปฉีดยาถูกไหม ถูกปะครับแต่อันนี้คือแบบว่ามันกัดไม่ปล่อยไง สิ่งที่เราควรทำคือเราก็ต้องห้ามที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับหมาประเภทนี้เพราะมันกัดไม่ปล่อย มันรักเจ้านายมันนะฮะ เว้ยนึกถึงบางแก้วเลยว่ะ นะ นึกถึงบางแก้วเลยสุนัขบางแก้วอะนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าห้าม FC ตีกันได้หรือ ออกมาพูดหรือไม่แขวะคนอื่นแล้วก็นิ่งๆวางตัวเป็น เจ้าสาวที่ดี นะครับน้องซันวางตัวเป็นเจ้าบ่าวที่ดีทั้งสองคนนี้ก็ ไม่ต้องไปปั่นนะปล่อยเข้าไปฝั่งนู้นก็ไม่ต้องปั่นแต่ฝั่งนู้นเคลมแล้วเคลมเสื้อแล้วนะฮะ ใส่เสื้อล้อเลียนแล้ว ก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ลุยกันใหม่เพราะว่างานมงคล จะอยู่ข้างหน้าเรา เราอย่าไปสนใจอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีงานมงคลอยู่ข้างหน้าเราเราเดินต่อไปเพื่อที่จะมีความสุขในงานงานนั้น แล้วเดี๋ยวให้ดูนะต้องมีคนอกแตกตายต้องมีคนเครียดต้องมีคนเลียนแบบหรือทำอะไรสักอย่าง เราอย่าไปสนใจนะห้ามสนใจเด็ดขาดถ้าเกิดไปสนใจปุ๊บเขาว่าเรายิ่งแบบให้ความสำคัญกับเขามาก นะครับ คุณต้องอยู่ให้เป็นนะ คุณต้องอยู่ให้เป็นคุณต้องเล่นเกมให้เก่ง นะครับ คุณต้องเล่นเกมให้เก่งอยู่ให้เป็น ถ้าคุณอยู่เป็นคุณจะชนะคุณจะชนะใจตัวเอง คุณจะรู้หลักในการใช้ชีวิตละว่าการไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปยุ่งกับศัตรูอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด เขาจะเจ็บเขา ยังมีความรักต่อเราอยู่หรือเรียกง่ายๆว่า เสียดายเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเสียดายใช่ไหมครับหรืออาจจะไม่เสียดายก็เรื่องของเขาไง เราก็ ใช้ชีวิตของเราต่อไปแบบไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน มันจะมีความเจ็บลึกๆของ ฝั่งทางบ้านนู้น นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่คือปัจจุบัน ปัจจุบันอย่าเพ้อครับ อายุน้อยไปสร้างตัวเองให้โตก่อน มีเงินได้เยอะก่อน ห้ามเพ้ออันนี้แอดดิวหมายถึงว่าเด็กทั่วๆไปนะครับ ห้ามเพ้อ ห้ามเพ้อเจ้อห้ามคิดมโนไปไกล นะเพราะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงครับ แล้วบอกเลยนะถ้าคุณทำแบบนี้ที่แอดบอกนะ แพรวๆบอกลูกน้องลูกน้องบอกว่าคุยกันว่าอย่าไป วุ่นวายกับใครนะบอกแฟนคลับไปว่าอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะเป็นการดิสเครดิตกันแล้วก็มันจะมีการแบบไม่จริงใจเข้ามาต่อกันนะครับมีคนไม่ชอบเราเยอะอะไรประมาณนี้นะ เราเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดผลนะมันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมามันก็คือ มีงานหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะครับเพราะความนิ่งของเราเพราะความนิ่งของเราเนี่ยจะทำให้มีงานไหลเข้ามาหาเราเรื่อยๆเรื่อยๆนั่งสวยๆหล่อๆงานนี้ก็แบบสุดยอดเลยนะครับงานก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะเราคนนอกแต่เรามองว่าปัญหา ก็จะไม่เกิดถ้าไม่ไปโจมตี อีกฝ่ายต่างฝ่ายต่างโจมตีไง แล้วเราก็เชื่อว่า ทำได้แล้วล่ะนะ เธอทำได้ครับแพรวๆคนจะชื่นชอบเธอมากขึ้นเธอจะกู้ชื่อเสียงของเธอ กลับมาได้ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าเพราะมีหลายคนบอกว่าเธออาจจะทำไม่ได้ หรือเธออาจจะทำได้นะครับแล้วก็มีคนมาเปรียบเทียบอีกว่าวงเก่าผัวเก่าวันหนึ่งมีงาน 3-4 งานเรื่องของเขานะ การวางตัวสำคัญนะครับแพรวๆนะ ถ้าไม่รักไม่เป็นห่วงไม่พูดนะ อันนี้รักนี่เป็นห่วง คืออยากให้แพรวๆมีความชัดเจนแล้วก็ กล้าที่จะปฏิวัติตัวเองปฏิวัติวงใหม่แสงทองเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าให้ขึ้นโต๊ะแถลงข่าวเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามา FC ประชุมเต็มที่เลยเป็นเปิดเป็นโดมใหญ่ไปเลยเป็นหรือแพรวๆจะไปเช่าโรงแรมก็ได้เป็น ศูนย์ประชุม แล้วก็ ใครที่เป็นแฟนคลับนะครับ เข้ามาฟัง นะ รับรองครับได้ผลแน่นอน นะครับนะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทำตามอย่างที่แอดดิวบอกรับรองครับ คุณจะกู้ศักดิ์ศรีของวงแสงทองกลับมาแน่นอน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ